ทำไมบางคนไม่ซื้อ AirPods Pro 2 แล้วไปซื้อ Edifier Neobuds Pro 3 แทน และนี่คือเหตุผล 3 ข้อครับ 1. Edifier ฟังเพลงฟินกว่า เสียงร้องใสกว่า แยกเสียงชัดกว่า แถมปรับเสียงได้หลายแบบด้วยครับ ตัวนี้รองรับทั้ง Hi-Res Audio แบบ Wireless และมี Ultra Res Audio ด้วย ซึ่งเจ้า AirPods Pro จะไม่รองรับครับ 2. มีโหมดดูหนังคล้ายๆ AirPods เลย มีโหมด Head Tracking เหมือนกันด้วย เสียงจะขยับตามการหันหน้าของเราครับ แถมพิเศษรุ่นใหม่เนี่ยปรับโทนเสียงได้ 3 แบบด้วยสำหรับดูคอนเสิร์ต ดูหนัง และฟังเพลงไลฟ์แบบ Hi-Fi และ 3 คือเจ้าเนี่ยราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลย แถมดีไซน์เขาโคตรเท่ใส่แล้วอย่างเด่นเลยครับ แต่สิ่งที่ต้องพิจารณาครับ ถ้าเราเป็นคนใช้ Apple หลายเครื่องเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ความสะดวกสบายจาก Ecosystem ของเขานะ สรุปนะครับ ใครที่หาหูฟังฟังเพลงเป็นหลัก ดูหนังเล่นเกมดีด้วย แต่อยากประหยัดงบลงไปเนี่ย ก็ไป Edifier Neobuds Pro 3 เลย แต่ AirPods Pro อาจจะเหมาะกว่าครับ ถ้าเราเน้นคุยโทรศัพท์เป็นหลัก แต่ยังอยากได้ความสะดวกสบายอย่างพวก Seamless พวกเนี้ยก็อาจจะต้องไป AirPods Pro 2 อยู่ดี ไปเลือกกันดูนะครับ